ผัดหน่อไม้ดองใส่ไก่ เอาแซ่บๆเผ็ดๆ ขอเติมน้ำนิดนึง มันแห้งไป ใส่ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ใส่นิดนึง ใส่รสดี เพิ่มความนัว น้าชูจ้ะน้าชู น้ำปลา หน่อไม้ดองล้างเสร็จแล้วนะจ๊ะ แห้งไป แห้งไปเดี๋ยวหน่อไม้ไม่สุก เมื่อวานแกงคั่วอันนี้ผัดเผ็ดนะจ๊ะ ผัดเผ็ด ใบมะกรูดนะจ๊ะ พอสุกแล้วก็ชิมรสเอานะจ๊ะ ชอบเค็มชอบเผ็ด ชอบหวาน เติมเอา เปรี้ยวไม่ต้องเพราะว่าหน่อไม้มันเปรี้ยวอยู่แล้ว ชอบเค็มก็เติมเอานะจ๊ะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ อืม รอให้น้ำแห้ง รอให้หน่อไม้ดองสุกก็ ปิดแก๊สนะจ๊ะ